สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการสร้างสารบัญอย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อหัวข้อเลย แล้วก็ไม่ต้องหาเลขหน้านะคะ มาใส่ลงในสารบัญด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะให้โปรแกรมเนี่ยเป็นคน สร้างสารบัญให้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้สารบัญเนี่ยโดยปกติมันจะมีระดับของหัวข้อนะคะ ซึ่ง Microsoft Word เนี่ยจะเรียกระดับหัวข้อเหล่านี้ว่าเป็น heading level นะคะ หัวข้อที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะเป็น heading ที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นชื่อโครงการหลักการและเหตุผล แผนดำเนินการ System Overview พวกนี้ Microsoft Word จะเรียกว่าเป็น heading หนึ่งนะคะ ถัดมาส่วนที่หนึ่ง อัตรากำลังภาพรวมก็จะเป็น heading ที่สอง แสดงอัตรากำลัง เอ ที ซี แสดงข้อมูลส่วนบุคคลจะเป็น heading ที่สาม แสดงอัตรากำลัง เอ ที ซี แต่ละศูนย์ แสดงรายชื่อ เอ ที ซี จะเป็น heading ที่สี่ โอเค เมื่อเรารู้โครงสร้างของหัวข้อที่ Microsoft Word ใช้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการ สร้างสารบัญ โดยอัตโนมัติกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เปิดไฟล์เอกสารที่ต้องการจะสร้างนะคะ ที่ต้องการจะสร้างสารบัญขึ้นมา เมื่อเปิดไฟล์เอกสารที่ต้องการจะสร้างสารบัญขึ้นมาแล้ว หน้าแรกเนี่ยนะคะ มันจะมีข้อมูล ทีนี้เราจะทำให้หน้าแรกเนี่ยเป็นหน้าว่างเปล่า เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ไว้ให้กับสารบัญที่เราจะสร้างขึ้นมานะคะ วิธีการทำก็คือ อให้เอาเมาส์นะคะมาคลิก ที่ ด้านหน้าของตัวอักษรแรกของ page นั้นนะคะ แล้วมาที่ insert นะคะ แล้วมาที่ page แล้วก็ page break นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าว่างเปล่ามาแล้วหนึ่งหน้าอยู่ข้างบนนะคะ เป็นพื้นที่ที่เตรียมเอาไว้สำหรับสารบัญ ทีนี้ถัดมาสิ่งที่เราจะทำคือเราต้อง บอก Excel เอ่อ บอก Microsoft Word ว่า ชื่อโครงการหลักการและเหตุผลเนี่ยให้เป็น heading หนึ่งนะ วิธีการบอกมันก็คือให้เราไฮไลท์คำว่าชื่อโครงการ ไฮไลท์หลักการและเหตุผล เวลาเราไฮไลท์เนี่ย เนื่องจาก เราไม่ได้ไฮไลท์ตัวอักษรที่มันต่อเนื่องกัน วิธีการทำก็คือพอไฮไลท์ชื่อโครงการปุ๊บ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้ เราก็มาไฮไลท์หลักการและเหตุผลต่อ scroll down ลงมา กด Ctrl ค้างไว้ แล้วมาไฮไลท์ผลลัพธ์และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ทำแบบนี้ไปทุกหัวข้อ คือกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ไฮไลท์ Ctrl ค้างไว้ แล้วไฮไลท์ ถ้าสมมุติว่าเราไฮไลท์ผิด เราก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง ไฮไลท์ที่เราไฮไลท์ผิดมันจะหายไป แต่ว่าไฮไลท์เดิมเนี่ยจะยังอยู่ โอเคเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ไฮไลท์ให้ครบ ไฮไลท์ให้ครบทุกหัวข้อ หัวข้อที่ใหญ่ที่สุด ไฮไลท์ให้ครบ พอไฮไลท์ครบแล้วให้มาที่ Home แล้วก็มาคลิกที่ Heading หนึ่ง เพื่อที่จะบอกมันว่า ข้อมูลที่ฉันได้ไฮไลท์ไปเมื่อกี้นะ เป็นหัวข้อที่ใหญ่ที่สุด เป็น heading หนึ่งนั่นเอง ทีนี้พอเรากด heading หนึ่งเนี่ย เราจะพบว่าตัวอักษรมันเปลี่ยนแปลงไป มันไม่ใช่แบบเดิมที่เราต้องการ เราจะเปลี่ยนให้เป็นแบบเดิมที่เราต้องการโดยการคลิกขวาที่คำว่า heading หนึ่ง ตรงนี้ แล้วมาที่ modify แล้วจากคำว่า Latin ให้เราเปลี่ยนเป็น all scripts แล้วก็เปลี่ยนชื่อฟอนต์ให้เป็นชื่อฟอนต์ที่เราต้องการ ในที่นี้ก็จะเป็นนิรมิตนะ แล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์ให้กลายเป็นสีดำ ทำเป็นตัวหนาก็คือคลิกที่ bold แล้วมากดโอเค แล้วก็กดโอเค พอกดโอเคปุ๊บ ก็จะเห็นได้ว่าหัวข้อเนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเค เมื่อเราทำ heading หนึ่ง เสร็จ เราก็มาทำ heading สอง ต่อ เราก็เลือกหัวข้อที่จะทำเป็นหัวข้อย่อยถัดมา ก็คือ heading ที่ สอง ก็ไฮไลท์ กด Control Highlight Control Highlight หลังจากนั้นให้มาเลือก heading สอง ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี heading สอง อยู่ตรงนี้ วิธีการทำก็คือให้มาที่ Dialog Launcher คลิกที่ Dialog Launcher ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้มาที่ Option ตรง Recommended ที่เป็น Select Styles to Show Recommended ให้เปลี่ยนกลายเป็น All Styles แล้วก็คลิกโอเค หลังจากนั้นจะมี heading ไล่ลงมาเลย ขึ้นมาเยอะมากเลย ก็ให้เราเลือกที่ heading ที่ สอง โอเค พอเลือก heading ที่ สอง แล้วเราก็จะบอก Microsoft Word ว่า โอเค อันนี้เป็น heading ที่ สอง นะ แต่ Microsoft Word ทำเหมือนเดิม คือเขาเปลี่ยนตัวอักษร รูปแบบตัวอักษรจากเดิมที่เราเคยมีเนี่ยมันเปลี่ยนไป วิธีการทำเหมือนเดิม ให้มาคลิกขวาที่ heading สอง แล้วมากด modify เปลี่ยน Latin เป็น all script ใส่ชื่อฟอนต์ลงไป เปลี่ยนขนาดของฟอนต์ให้เป็นขนาดที่เราต้องการ เปลี่ยนสีฟอนต์ แล้วก็อันนี้อยากให้เป็น underline ด้วยก็ใส่ underline คลิกที่ตัว U แล้วก็มีขีดข้างใต้ แล้วก็กดโอเค กดโอเคก็จะได้ตัวอักษรกลับมาเป็นเหมือนเดิมตามที่เราต้องการเลย ทำ heading ที่ สอง เสร็จแล้วก็มาทำ heading ที่ สาม ต่อ กด Control Highlight Control Highlight Control Highlight Highlight ผิด กด Control แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลับมาเป็น unhighlight เหมือนเดิม กด Control Highlight Control Highlight โอเค เสร็จแล้วกด heading สาม อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่า heading สาม ให้มาที่ style ตรงนี้ dialog launcher ตรงนี้ พอกดแล้วปุ๊บ ให้คลิกขวา modify อย่าลืมเปลี่ยนให้กลายเป็น all script พิมพ์ชื่อฟอนต์ลงไป เปลี่ยนเป็นสีดำ ขนาดตัวอักษร สิบสี่ กดโอเค กดแท็บครั้งหนึ่ง มันจะได้ indent เข้ามา หนึ่งครั้ง ทำ heading สาม เสร็จแล้ว ถัดไปก็ทำ heading ที่ สี่ เหมือนเดิม highlight highlight แล้วมาเลือก heading สี่ คลิกขวา modify เลือกเป็น all script เปลี่ยนชื่อฟอนต์ เปลี่ยนขนาดตัวอักษร เอา italic ออก เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็อันนี้จะให้มัน indent สองทีไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องมา indent ที่หลัง แล้วกดโอเค ก็จะได้ข้อความทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็เราบอก Microsoft Word เรียบร้อยหมดแล้วว่าอันไหนคือ heading หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อเราบอกระดับของหัวข้อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสร้างสารบัญกัน เริ่มสร้างสารบัญกันโดยที่มาที่ reference เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเดี๋ยวสารบัญก็ได้ละ มาที่ reference แล้วก็มาที่ table of contents หลังจากนั้นให้มาคลิกที่ custom table of contents ทำไมเราไม่เลือก automatic table เพราะว่า automatic table มี heading แค่ สาม heading แต่เรามี heading ถึง สี่ heading ก็เลยมาเลือกที่ custom table of contents เลย พอเลือก custom table of contents แล้ว ให้เปลี่ยน show level เพิ่มขึ้นมากลายเป็น สี่ level เพราะว่าเรามี สี่ หัวข้อ ทีนี้ตรงที่ tab leader ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเครื่องหมายเส้นประแบบนี้ ก็อาจจะเอาออกก็ได้มาที่ none ก็จะไม่มี แต่อันนี้ก็เลือกไว้ละกัน หลังจากนั้นให้คลิกโอเค เราก็จะได้สารบัญมาแล้ว ถ้าใครอยากใส่คำว่าหัวข้อว่าสารบัญก็ ก็พิมพ์ลงไป อาจจะจัดกลางมาที่ Home จัดกลางแล้วก็พิมพ์คำว่าสารบัญ ทีนี้จะเห็นได้ว่าฟอนต์ที่อยู่ในสารบัญกับฟอนต์ของเอกสารของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น ที เอช นิรมิต เอ เอส เราก็จะเปลี่ยนฟอนต์ใน Table of Content หรือว่าในสารบัญของเราเนี่ยให้เป็นฟอนต์เดียวกับเนื้อหาในเอกสาร ก็พิมพ์ชื่อฟอนต์ลงไป แล้วก็เลือกขนาดอาจจะเป็น สิบสี่ หัวข้อก็อาจจะใหญ่กว่าหน่อยก็อาจจะเป็น สิบหก แล้วก็ทำเป็นตัวหนาก็ได้ ถ้าไม่อยากได้ตัวหนาก็ไฮไลท์ตรงนี้ แล้วก็มากดที่โบ ตัวหนาก็จะหายไป อ่า ตัวหนาก็จะหายไป อ่า ไฮไลท์ แล้วก็กดที่โบ อ่า ตัวหนาก็จะกลับมา โอเค ถ้าอยากให้สารบัญตัวใหญ่ขึ้น ก็ไฮไลท์ที่สารบัญ แล้วก็คลิก increase font size มันก็จะใหญ่ขึ้น โอเค เท่านี้เราก็ได้สารบัญที่เราต้องการแล้ว ประโยชน์ของการสร้างสารบัญแบบนี้นะคะ นอกจากจะสะดวกรวดเร็วแล้ว มันยังรองรับการแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามาเพิ่มเติมข้อมูลในหน้าที่สี่นะคะ จนทำให้หัวข้อที่มันเคยอยู่ในหน้าที่สี่เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นข้อพัฒนาเพิ่มเติมที่มันเคยอยู่ในหน้าที่สี่เนี่ย มันเลื่อนลงไปกลายเป็นหน้าที่ห้า โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าที่สี่เดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมลงไป จนทำให้หัวข้อข้อพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ จากเดิมที่เคยอยู่ในหน้าที่สี่ หน้านี้ เลื่อนลงมาอยู่ในหน้าที่ห้า อย่างนี้นะคะ ทีนี้แปลว่าเลขหน้าในสารบัญเนี่ยเราควรจะต้องเปลี่ยน วิธีการจะเปลี่ยนเลขหน้าในสารบัญเนี่ยก็ทำได้โดยการมากดคำว่า Update Table นะคะแล้วก็เขาก็จะถามว่า update page numbers only เราก็กดโอเคนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเลขหน้านะคะของข้อพัฒนาเพิ่มเติมจากเดิมที่เป็นเลขสี่กลายเป็นเลขห้าแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่หน้าสองหน้า หน้าสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ จากสี่เป็นห้ามันดูเหมือนเปลี่ยนน้อย แต่ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ข้อมูลเพิ่มเติมตั้งแต่หน้าแรกหน้าหนึ่งหรือหน้าสองแล้วงานของเราเนี่ยมีเป็นร้อยๆหน้า หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเนี่ยมันเลื่อนลงมาจนทำให้หัวข้ออื่นเนี่ยเลื่อนลงมาด้วย เราต้องมานั่งแก้ หัวข้อในสารบัญอีกหลายๆ หัวข้อต้องมานั่งแก้เลขหน้าอีกหลายๆจุด มันก็จะทำให้เสียเวลามากเลย สู้มากดคลิกคลิกเดียวคือมาคลิกที่ Update Table แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยทำการอัปเดตเลขหน้าให้โดยอัตโนมัติก็จะสะดวกรวดเร็วมาก แล้วก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการสร้างสารบัญโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องพิมพ์เอง แล้วก็สามารถอัปเดตเลขหน้าได้ภายในไม่กี่วินาที โอเคค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอการสร้างสารบัญเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ